อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตาม
ครับ
จักรวาล One Universe
เฮ้ย กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วเรื่องราวของไลลาธิดายักษ์
โอ้ย เด็กๆชอบมาก
ชอบมากคือได้เรียกได้ว่ากวาดเรตติ้ง สร้างเสียงฮือฮาเมื่อ 4 ปีที่แล้ว
ครับ
กับไลลาธิดายักษ์1ตอนนี้ไลลาธิดายักษ์2เธอกลับมาพร้อมกับภารกิจใหม่
ฮะ
ที่ขอบอกว่า โอ้โห
ทำไมอ่ะ
รวมพลังอะ
เหรอ
ทั้งฝ่ายดีฝ่ายร้ายเยอะมาก
เออ
ไอ้ฉันไปสุพรรณทำไมอะ
น้องอินเตอร์ก็โตแล้วสิตอนนี้
อ้าวโตแล้วดิ
4 ปีใช่ป่ะ
ใช่
มันปิดเทอมพอดีรู้เปล่าว่าเพื่อนๆอ่ะ อยากจะเจออินเตอร์แล้ว อยากเจอไลลาแล้ว
อยากเจอแล้วใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยมีน้ำจิ้มมาให้ได้ชมกันก่อน ไปชมกันเลยค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ กลับมาพร้อมความคิดถึงกับยักษ์จิ๋วพลังเหลือล้น ไลลาธิดายักษ์2แถมครั้งนี้ไลลากลับมาพร้อมกับการทำภารกิจใหม่ที่อันตรายกว่าเดิม เพราะมีชีวิตของแม่เป็นเดิมพัน พร้อมกอบกู้โลกยักษ์ไปพร้อมๆกับโลกมนุษย์ งานนี้จะโหดหินขนาดไหน น้องไลลาเฮ้ยน้องอินเตอร์ตอบหน่อยสิจ๊ะ
จะรีบตามหาไข่มังกรให้เจอ และเอามารักษาท่านแม่ให้ได้ค่ะ
ในภาคนี้พี่ฝนก็จะแบบว่าป่วยแล้วไลลาเนี่ยคือเขาก็มีอุปสรรคมากมายใช่ไหมคะกับทางโลกยักษ์เนี่ยแล้วเราก็ต้องดูแลแม่ด้วยแล้วในภาคนี้เนี่ยก็จะมีจุดพีคมีแบบว่าการสูญเสียด้วยแต่เรายังไม่บอกว่าใครจะสูญเสียไปค่ะ
ภาคแรกเนี่ยตัวร้ายเนี่ยคือแบบเก่งมากแล้วอะภาค2อะตัวร้ายก็คือต้องบอกว่าเก่งมากขึ้นไปอีกอะเขาจะเป็นราชินียักษ์ที่น่ากลัวที่สุดในตำนานกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะคือมันจะยากกว่าเดิมมันจะแบบหนักกว่าเดิม
ปีศาจที่ไลลาเห็นจะเป็นยักษ์ตนใดไม่ได้
องค์ราชินีใกล้ตายไข่ของมังกรสามารถชุบชีวิตยักษ์ให้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้
คือเขาถูกจองจำมานานแล้วเขาก็ออกมาจากคุกได้ ซึ่งพอออกมาจากคุกแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มที่อยากที่จะกลับมามีพลังเหมือนเดิมที่เขาจะมาตามล่าไข่มังกรเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเขาเป็นอมตะซึ่งก็ต้องตามล่าไล่ล่ากันกับไลลา
ฝั่งตัวร้ายเนี่ยก็พลังเยอะมากฝั่งตัวดีก็พลังแบบโอ้โหสุดยอดเลยทั้งฝ่ายดีฝ่ายร้ายเจอกันทีไรก็สู้หมดค่ะสู้แบบไม่ยอมแพ้กันเลยอะค่ะ
ข้านี่แหละจะกำจัดเจ้าเอง
จงทำลายมันให้สิ้น
ค่อนข้างเข้มข้นมากขึ้นเพราะว่าต้องตามหาของนู่นนี่นั่นอะไรเยอะขึ้นครับผมก็จะมีอุปสรรค ต่างๆนานาที่เราต้องฟันฝ่ามันไปเข้มข้นกว่าภาคแรกแน่นอนอยากให้ดูอยากให้ติดตามแบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะไลลาธิดายักษ์ภาค 2 บอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็เข้มข้นทุกตอนแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่านอกจากในเรื่องที่สนุกคูณ2คูณ3แล้วบอกเลยว่ากลับมาคราวนี้แฟนตาซีจัดเต็มอลังการสมการรอคอยแน่นอนไลลาธิดายักษ์2เริ่มตอนแรก1พฤศจิกายนนี้1ทุ่มตรงนะคะ
โอ้โห
มาแน่คุณผู้ชม 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ 1 ทุ่มตรงทางช่องวัน 31
อยากดูแล้วเนี่ยเมื่อกี้อลังการมาก
เยอะมากฝั่งคือปีการ
เปรี้ยงปัง
คือคนที่ดูไลลาตั้งแต่ภาคแรกจะมีความรู้สึกเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกับเขาอะแล้วพอเขากลับมาเหมือนเราแบบดีใจรอเจออะไรอย่างเงี้ย
รอเจอนะคะ